วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบห้า นาที สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณที่ประทับชั้น สิบ อาคารอัครราชกุมารี โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร ทรงบรรยายในรายวิชา Oncogenesis การเกิดโรคมะเร็ง พระราชทานแก่นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ สาม คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ เป็นครั้งที่ สี่ โดยในวันนี้ทรงบรรยายบทที่ หก หัวข้อ กลไกการเกิดพยาธิสภาพของมะเร็ง ในระดับโมเลกุล และระดับเซลล์ กุญแจไปสู่การรักษาในอนาคต ซึ่งในปัจจุบันมีการใช้เทคนิคการตรวจสอบการเปลี่ยนแปลง และแสดงออกของยีนต่างๆ ในผู้ป่วยแต่ละราย ทำให้สามารถแยกความแตกต่างของมะเร็งแต่ละชนิดในระดับยีนได้ ส่งผลให้การพยากรณ์โรคมีความแม่นยำขึ้น ทรงยกตัวอย่างเรื่องการพัฒนายากรีเวกในการรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดชนิดเรื้อรัง ซึ่งเป็นตัวยาตัวแรกที่พิสูจน์ให้เห็นความสำเร็จของหลักการในการรักษามะเร็งแบบมุ่งเป้า ซึ่งจะนำไปสู่ความก้าวหน้าทางการแพทย์ในด้านมะเร็งต่อไปในอนาคต ทรงบรรยายถึงการรักษาโรคมะเร็งชนิดเซลล์บำบัด ทรงยกตัวอย่างการรักษาแนวใหม่ในผู้ป่วยมะเร็งทางระบบเลือดด้วยเซลล์บำบัดที่อาศัยหลักการทางภูมิคุ้มกัน จนได้นวัตกรรมที่เรียกว่า คาร์ ที เซลล์ ซึ่งเป็นความก้าวหน้าล่าสุดในการพัฒนาการรักษาแนวใหม่ พบว่าได้ผลดีในผู้ป่วยมะเร็งทางระบบเลือดที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาใดๆ สูงถึงร้อยละ ห้าสิบถึงแปดสิบ ได้รับการยอมรับจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกา และในปัจจุบันมีการค้นคว้าหาแนวทางการเพิ่มประสิทธิภาพการรักษาและกระบวนการยับยั้งการเกิดผลข้างเคียง เพื่อให้ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในอนาคตมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ทรงบรรยายถึงอนาคตของการรักษาโรคมะเร็งด้วยเทคโนโลยีตัดต่อยีนที่เรียกว่า คริสเปอร์ แคส ไนน์ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีตัดต่อยีนที่สามารถแก้ไขรหัสพันธุกรรมในตำแหน่งที่ต้องการได้อย่างแม่นยำ ทั้งนี้จากการศึกษาทางคลินิกพบว่ามีศักยภาพสูงและสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการรักษาโรคมะเร็งหลายชนิด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในผู้ป่วยมะเร็งชนิดดื้อต่อการรักษาแม้ว่าเทคโนโลยีนี้จะเป็นความหวังใหม่ในการรักษา แต่การนำมาใช้จริงยังต้องผ่านการศึกษาและตรวจสอบความปลอดภัยอย่างละเอียด เพื่อให้มั่นใจว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วย โดยไม่ก่อให้เกิดผลเสียในระยะยาว สำหรับองค์ความรู้เรื่อง Oncogenesis หรือการเกิดโรคมะเร็งที่ทรงบรรยายทั้ง สี่ ครั้ง ได้สร้างความรู้ความเข้าใจ ตั้งแต่พื้นฐานการเกิดโรค กลไกการเกิดพยาธิสภาพของมะเร็ง ที่จะนำไปสู่การพัฒนาวิธีการวินิจฉัยโรคมะเร็ง ตั้งแต่ระยะเริ่มต้น จนถึงการพัฒนาที่มีคุณสมบัติเฉพาะ เพื่อนำไปสู่การรักษาแบบมุ่งเป้า ซึ่งเป็นความหวังที่จะทำให้การรักษามีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิม อันจะส่งผลให้ผู้ป่วยมีอายุยืนยาวขึ้น มีโอกาสหายขาดจากโรค และสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุข